ตายเลดี้เซลีน่า ตั้งแต่งานหมั้นก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ น่าดีใจจริงๆ ที่เลดี้เซลีน่าให้เกียรติมาร่วมงานเลี้ยงน้ำชาในวันนี้ แถมยังชวนมาเลือกซื้อชุดด้วยกันอีก ขอบคุณนะคะ อะ อืม บุตรีเคานต์โจนัสคือวิเวียนนี่เอง ยินดีที่รู้จักค่ะเลดี้เซลีน่า วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติมาเยือนร้านของฉัน ดีไซน์ของมาดามโดดเด่นที่สุดในแถบนี้แหละ รีบไปดูกันเถอะ เชิญทางนี้เลยค่ะ โอ้โห ตายจริง ชมเกินไปแล้วนะคะเลดี้วิเวียน ชุดกระโปรงที่อยู่ตรงนั้นเป็นชุดที่ใส่สำหรับออกงานเต้นรำหรืองานเลี้ยงฉลองค่ะ ฉันตั้งใจเลือกดีไซน์ล่าสุดมาให้เลย ส่วนทางนี้เป็นชุดสำหรับไปร่วมงานศพค่ะ แม้จะอยู่ในช่วงเวลาอันโศกเศร้า ชนชั้นสูงก็ควรสง่าผ่าเผยไว้อยู่เสมอถูกไหมคะ ส่วนชุดทางนี้เป็นชุดกระโปรงที่ไม่ฟูจนเกินไปเหมาะสำหรับใส่ไปร่วมงานเลี้ยงน้ำชาค่ะ ชุดที่เลดี้ทั้งสองกำลังมองหาน่าจะเป็นชุดนี้นะคะ แล้วชุดพวกนี้ล่ะคะ อ๋อ นั่นเป็นชุดลำลองทั่วไปค่ะ ไม่ใช่ชุดออกงาน ชุดกระโปรงสีขาวเรียบๆ งดงาม เหมือนชุดสำหรับผู้ที่ละโลกไปแล้ว ร้านนี้มีรสนิยมดีนะคะ ตั้งแต่สินค้าไปจนถึงการตกแต่งภายในเลย แหมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้รับคำชมจากเลดี้เซลีน่า โครงสร้างของอาคารก็ดูแปลกใหม่ อุ๊ย ตาแหลมจังเลยนะคะ พอดีร้านของเราตั้งอยู่บนพื้นที่จำกัด เลยมีการตกแต่งภายในที่ค่อนข้างซับซ้อน ถ้าตีสนิทกับตระกูลดยุคได้กิจการต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นอน หืม แสดงว่ามีทางหนีฉุกเฉินด้วยใช่ไหม อย่างเช่นทางหนีไฟ แน่นอนค่ะ ประตูฉุกเฉินจะอยู่ทางด้านหลังห้องลองชุดค่ะ ความปลอดภัยของลูกค้าต้องมาก่อนอยู่แล้วค่ะ งั้น บอกให้ถอยไปไง เลดี้ลาชาเปน ตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ คนจองแล้วยังไง ฉันบอกว่าจะดูชุด ก็ไปเอาชุดมาให้ดูสิ คิดว่าตัวเองเป็นใครถึงกล้าขัดคำสั่งของฉัน ว้าย ถอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พอได้แล้ว เลดี้ลาชาเปน อ้าว ไม่เป็นไรใช่ไหม คนที่จองร้านไว้คือเธอเองเหรอเซลีน่า อุ๊ย เลดี้มีอา เมื่อกี้คงไม่คิดที่จะใช้กำลังใช่ไหมคะ อะไรยะ ยายคนอวดดี ไว้ฉันมาใหม่ก็ได้ เชิญพวกเธอดูไปก่อนเถอะ นิสัยเสียจริงๆ เดี๋ยวค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกกันก็ได้ ใช่ว่าจะไม่รู้จักกันซะหน่อย พอดีเลยถ้ามีอาช่วยดึงความสนใจให้ได้ละก็ มาทางนี้สิคะ เลดี้ลาชาเปน หา คิดจะทำอะไรของเธอเนี่ย ท่านพ่อคะ เงียบซะ หน้าที่ของแกมีแค่อย่างเดียว คือตามติดลูกสาวไร้สมองของดยุคไว้ ต่อให้ใช้วิธีสกปรกกับเงินมากแค่ไหน หรือถูกนินทาลับหลังยังไงฉันก็ไม่เคยบ่น คิดอะไรอยู่ถึงได้ทำให้ตัวเองอับอายขายขี้หน้าเพียงเพราะเด็กรับใช้ต่ำต้อยคนเดียว แถมยังต่อหน้าขุนนางทั้งหลายด้วย ท่านพ่อ แต่ถ้าความทรงจำของเซรีน่ากลับมาก็น่าจะ หุบปาก จากนี้ไปแกไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับตระกูลดยุคอีกเข้าใจไหม เพราะฉันเจอหนทางอื่นแล้ว ไร้ประโยชน์จริงๆ เป็นเพราะเซรีน่าสูญเสียความทรงจำนั่นแหละ เลยถูกผู้หญิงรสนิยมต่ำแบบนั้นฉวยโอกาสเข้ามาแทน อุ๊ย เลดี้มีอา ขมวดคิ้วกัดฟันแบบนั้นระวังจะสึกหรอหมดเอานะคะ น้อย ฉันสุดจะทนแล้วนะยะ นี่เธอดูถูกฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ ทุกท่านคะ ชาพร้อมแล้ว ขออภัยค่ะ ไว้มาใหม่ดีกว่า เมื่อกี้ พวกแกเยาะเย้ยฉันเหรอ เลดี้ลาชาเปน เอเดนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วยังไง อะไรอีกเนี่ย ลืมแล้วเหรอคะว่าคนที่ขึ้นเสียงใส่เขาได้ มีแค่ฉันคนเดียว อะไรของหล่อน เอเดน ฉันรู้สึกหนาวๆยังไงก็ไม่รู้ ช่วยไปหายาแก้หวัดมาให้หน่อยได้ไหม ทำไมเราต้องมานั่งจ๋อยอยู่ตรงนี้ด้วย เอ๊ะ ผมมียาแก้หวัดมาด้วยครับ คุณหนูหนาวเหรอครับ งั้นผมจะไปเอาผ้าคลุมในรถม้ามาให้นะครับ พกของแบบนั้นมาด้วยเหรอ อย่าบอกนะว่ามีอย่างอื่นด้วย ใช่ครับ มีทั้งกล่องปฐมพยาบาลฉุกเฉิน รองเท้าสำรองสำหรับไว้เปลี่ยนเวลาเมื่อยครับ แล้วก็มาการองกับน้ำมะนาวเผื่อท้องว่างครับ ลืมไปเลยว่านายเป็นคนแบบนี้ แต่ฉันอยากได้ยาน้ำรสสตรอเบอรี่ เอ๊ะ ถ้าไม่ใช่ยานั่นฉันกินไม่ลง ไปซื้อมาให้ที แต่ว่า คุณหนูจะต้องอยู่คนเดียว อย่าห่วงเลย เลดี้โจนาสกับผู้ติดตามก็อยู่ที่นี่ด้วย แน่นอนค่ะ พวกเราจะอยู่เป็นเพื่อนเลดี้เซลีน่าเอง งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ คุณหนู ว่าไง คุณหนูจะรออยู่ที่นี่ไม่ไปไหนใช่ไหมครับ แล้วกันถามอะไรโง่ๆออกมาเนี่ย แหมเอเดนขี้เป็นห่วงจังเลยนะ ไม่ต้องกังวลหรอกพวกเราก็อยู่ด้วย รีบไปเถอะ เอเดน แขกจากตระกูลดยุคใช่ไหมครับ ยินดีต้อนรับสู่วิหารของเราครับ ถ้ารู้ว่าพวกท่านจะมา พวกเราคงเตรียมการต้อนรับให้อย่างดีกว่านี้ขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ พวกเราแค่แวะมาแบบไม่เป็นทางการ เพื่อสักการะกับคุยธุระนิดหน่อยเท่านั้นเอง นี่คือห้องสวดภาวนาใช่ไหมครับ งั้นพวกเราแวะเข้าไปสักการะท่านอารีอาน่าได้เลยใช่ไหมครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผมพาไปห้องอื่นดีกว่า จะให้พวกท่านเข้าไปที่ห้องสกปรกแบบนั้นได้ยังไง เอ๊ะ ห้องสวดภาวนาเนี่ยนะ สกปรก เออ เปล่าครับ ไม่ใช่อย่างนั้น คือมันเป็นห้องที่ชาวบ้านทั่วไปใช้กันนะครับ อาจจะมีกลิ่นสาบปะปนอยู่ ไปใช้ห้องสำหรับขุนนางโดยเฉพาะดีกว่าครับ ขนาดอยู่ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้ายังแบ่งแยกชนชั้นกันเหรอ เออ มาตามหาคนเหรอครับ เมื่อหลายวันก่อนนักบวชทางวิหารช่วยน้องสาวของผมไว้ ผมเลยอยากพบเขาน่ะครับ อย่างนี้นี่เอง แล้วนักบวชผู้นั้นชื่ออะไรเหรอครับ เห็นบอกว่าชื่อเอียนน่ะครับ เอ๊ะ เอียน นักบวชเอียนน่ะเหรอ เฮ้อ ไหนเป็นเจ้านั่นล่ะเนี่ย พวกเราอยากขอบคุณนักบวชเอียนให้เป็นเรื่องเป็นราว ช่วยเชิญเขามาพบหน่อยได้ไหมครับ โอกาสดีที่จะได้สร้างสัมพันธ์กับตระกูลดยุคแท้ๆ ทำไมถึงต้องเป็นเจ้าเอียนนะ แต่แบบนี้ต้องได้เงินบริจาคจากตระกูลดยุคแหงๆ ท่านหัวหน้านักบวชกลับมาเมื่อไหร่คงดีใจน่าดู เอียน เอียนออกมาเร็ว น้อยเจ้านี่ ฉันบอกให้รีบโผล่หัวออกมาไง เฮ้ย ไม่ได้ยินที่ฉันเรียกหรอ อะ ขอโทษครับ เจ็บจัง ผมมัวแต่สวดภาวนาเลยไม่ทันได้ฟัง ว่าไงนะไอ้เวรนี่ แสทำเป็นไม่ได้ยินหรือไง เปล่าครับ ขอโทษครับ เอาเป็นว่ารีบตามฉันขึ้นมา มีชนชั้นสูงรออยู่ อย่าลืมปัดฝุ่นบนตัวด้วย ให้ตายสิ ถ้าไม่จำเป็นฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าแกหรอก ครับ ขอโทษที่ให้รอนะครับ อ้าวท่านนักบวชเอียน เอ๊ะ อัศวินเมื่อตอนนั้น เอียนมัวทำอะไรอยู่ รีบกล่าวทักทายแขกสิ พวกเราอยากขอคุยกับท่านนักบวชเอียนเป็นการส่วนตัว คุณช่วยออกไปก่อนได้ไหมครับ เอ๊ะ ฮ่าฮ่าแต่เอียนเป็นแค่นักบวชปลายแถวนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรสำคัญคุยกับผมดีกว่า ท่านนักบวช ผมไม่ชอบพูดซ้ำสอง ฮ่าฮ่าได้เลยครับ งั้นผมขอตัวเชิญตามสบายเลยนะครับ เอียน อย่าทำตัวเสียมารยาทต่อท่านทั้งสองล่ะ ห้ามทำให้วิหารของเราเสียชื่อเสียงเด็ดขาด เข้าใจไหม แปลก ชายคนนี้ถูกกดหัวอย่างเห็นได้ชัด ทำไมล่ะ เป็นผู้มีความสามารถขนาดนี้แท้ๆ แต่ก็ถือเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเรา ถ้าเขามีพลังในการรักษาขนาดนั้นก็อาจจะช่วยเซลีน่าได้ แอรอน ลูคัส ไปชวนนักบวชคนนั้นมาเข้าสังกัดตระกูลของเราซะ นี่ไม่ใช่เรื่องของเซลีน่าอย่างเดียว เราต้องรีบดึงคนเก่งแบบนั้นมาเป็นพวกก่อนที่จะถูกขุนนางฝั่งตรงข้ามหมายตา ท่านนักบวชเอียนขอบคุณนะครับ ที่ช่วยรักษาแผลที่ขาให้น้องสาวของผม ผมแค่ทำเรื่องสมควรทำเท่านั้นเอง เพราะผมก็ประทับใจในตัวเธอเหมือนกัน น้องสาวของคุณยอมเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเด็กชาวบ้าน จนถึงกับถูกดักลอบทำร้ายภายหลัง เอ๊ะ เซลีน่าเข้าไปช่วยเหลือเด็ก จนตัวเองเกือบถูกลอบทำร้ายเหรอครับ ไม่ใช่แค่สะดุดล้มจนได้แผลเหรอ <laughs> ยาแก้หวัดรสสตรอเบอรี่ ไม่มีหรอกครับ ของแบบนั้น งั้นร้านอื่นก็ได้ครับ พอจะทราบหรือเปล่าว่ามีที่ไหนขายบ้าง เพ้อเจ้ออะไรเนี่ย โลกนี้ไม่มียาที่ว่าซะหน่อย เจ้านายเธอคงเป็นเด็กน้อยสินะ นั่นสินะครับ ของแบบนั้นจะมีได้ยังไง มันคืออะไร ทำไมสังหรณ์ใจไม่ดีเลย รีบไปเถอะ เอเดน ต้องรีบกลับไปที่ร้าน มีบางอย่างผิดปกติ ชุดของปีนี้ต้องออกแบบมาเพื่อเลดี้เซลีน่าแน่ๆเลย ตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะ เอ๊ะ ตัวนี้ก็ด้วย ฮะ ปากหวานจังเลยนะ แหมบ่นอะไรคะเลดี้มีอา ทำไมฉันพูดผิดหรือไง ที่ว่าปากหวานหมายความว่ายังไง อธิบายมานะคะ มาดาม ระหว่างที่สองคนนั้นเลือกชุดให้ ฉันขอไปลองตัวอื่นก่อนได้ไหมคะ งั้นต้องพูดว่าอะไรถึงจะพอใจ ช่างประจบประแจงเหรอ เอางั้นเหรอคะ พอใจ งั้นฉันไปด้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เปลี่ยนเองสะดวกกว่า มาดามอยู่ช่วยทั้งคู่เลือกชุดเถอะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ พอเถอะค่ะทั้งสองคน ขนมชุดใหม่มาแล้วนะคะ มะ ไม่ไหวมั้งครับ ผมเป็นนักบวชประจำตระกูลดยุคไม่ได้หรอกครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ เพราะว่า ผมไม่มีคุณสมบัติมากพอครับ เดี๋ยวจะทำให้ชื่อเสียงของตระกูลแปดเปื้อนเอาเปล่าๆ คนอย่างผมทำได้แค่เก็บตัวสวดภาวนาเท่านั้นล่ะครับ ไม่หรอก ใช้พลังในการรักษาของท่านเอียน่าถึงจะตาย มะ ไม่เลยครับ ฝีมือของผมยังอ่อนหัดนัก เลยต้องระวังอยู่เสมอไม่ให้เดือดร้อนคนอื่น หรือถูกพระผู้เป็นเจ้าลงโทษ อีกอย่างที่จักรวรรดินี้มีหมออยู่เยอะแยะ คนอย่างผมจะไปช่วยอะไรได้ล่ะครับ ทำไมดูถูกตนเองขนาดนั้น ที่วิหารปฏิบัติกับเขายังไงเนี่ย ท่านเอียน น้องสาวของผมที่ท่านเคยช่วยไว้ หมอบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาได้ เธอคนนั้นน่ะเหรอครับ โรคอะไรกันที่แม้แต่หมอก็ยังรักษาไม่ได้ ท่านเอียนได้โปรดช่วยน้องสาวของผมด้วยเถอะ ตอนนี้เธอเหมือนแก้วร้าว ที่พร้อมจะแตกสลายอยู่ทุกเมื่อ หมายความว่ายังไง คือผมได้ยินเรื่องแปลกๆมาครับ วันนี้อัศวินสี่นายได้รับคำสั่งให้ออกไปพร้อมคุณหนู ใช่ ฉันสั่งเอง เออ ดูเหมือนคุณหนูจะแอบออกไปโดยไม่บอกพวกเขานะครับ ว่าไงนะ ทางอัศวินแจ้งมาครับ คุณหนูออกไปก่อนที่จะถึงเวลานัด เซลีน่า ที่จริงผมเห็นคุณหนูออกไปพร้อมกับเอเดน แต่ผมไม่ทันสังเกตความผิดปกติครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ เรียกรวมพลอัศวินเดี๋ยวนี้ เราต้องกระจายกำลังหาเซลีน่าให้เจอ คุณคะ ฉันจะไปพาลูกกลับมา ไปเตรียมรถม้าซะ มาดามครับ คุณหนูเซลีน่ายังอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ แน่นอนค่ะ ตอนนี้เลดี้เซเลน่าอยู่ในห้องลองเสื้อ เหรอครับ ห้องลองเสื้ออยู่ตรงไหนครับ ห้องลองเสื้ออยู่ เอ๊ะ จะว่าไปก็เข้าไปนานแล้วนี่นา ทำไมยังไม่ออกมาอีกนะ ช่วยพาผมไปทีครับ เร็วเข้า ค่ะ เลดี้เซลีน่า เลดี้เซเลน่าขออนุญาตเปิดผ้าม่านนะคะ คุณหันหลังไปก่อน อ้าว เลดี้เซลีน่าหายไปไหนเนี่ย นะ นี่สินะ ที่ลอร์ดลูคัสเตือน หอนาฬิกา มาดาม ผมมีเรื่องจะไหว้วานหน่อย ช่วยส่งคนไปแจ้งทางคฤหาสน์ทีว่าคุณหนูมุ่งหน้าไปที่หอนาฬิกา ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ อย่าให้อีกสองคนที่อยู่ข้างในรู้นะครับ ถ้ามีข่าวลือเสียหายแพร่ออกไป จะถือเป็นความรับผิดชอบของมาดาม ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คุณหนู นี่คือเป้าหมายของคุณเหรอครับ คุณส่งผมไปที่อื่น เพื่อที่จะหนีไปที่หอนาฬิกาใช่ไหมครับ ระวัง เออพ่อหนุ่มเป็นอะไรหรือเปล่า รอก่อนนะครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าคุณจะวางแผนอะไรไว้ก็ตาม ได้โปรดรอผมด้วย คราวนี้ก็เหมือนเดิมเลย ฉันนึกถึงเธอเป็นสิ่งสุดท้ายอีกแล้ว ทำไมนะ พี่ อ่านมงกุฎแห่งรุ่งอรุณให้ฟังหน่อย วันนี้พี่เจ็บคอ ไว้คราวหน้าได้ไหม เอ๋ ทำไมล่ะพี่ใจร้ายจัง หนูอุตส่าห์รอพี่มาตั้งนานนะ พี่ได้ไปเรียนได้ไปทำงาน ผิดกับหนูที่ไม่รู้ว่าต้องอยู่อย่างนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ วันๆได้แต่นอนโทรมอยู่ที่นี่ รอพี่มาหาอย่างเดียวพี่ไม่สนใจหนูแล้วสินะ ใจร้าย หนูเกลียดพี่ที่สุด อย่าร้องสิ พี่อ่านให้ฟังก็ได้ ไม่ร้องนะ เธอมักจะโมโหอยู่เสมอ อยากจะโกรธแค้นแค่ไหนก็ทำไม่ลง เพราะเด็กคนนั้นขาดเราไม่ได้ แม้แต่ตอนที่นอนโทรมเพราะไม่สบาย น้องสาวผู้น่าสงสารก็ยังเรียกหาเรา ถ้าได้เจอกันที่โลกหน้าต้องพูดอะไรสักหน่อยแล้ว หวังว่าอยู่ทางโน้นเธอจะแข็งแรงดีนะ ฉันจะได้บ่นเธอให้เต็มที่หน่อย สูงจัง เฮ้ย อย่าหยุดสิ ต้องรีบขึ้นไปก่อนที่จะมีคนมาตามหาเรา ความตายกำลังเรียกหาเราอยู่ มันกำลังบอกว่าถึงเวลาแล้ว คราวนี้ปิดฉากกันจริงๆจังๆสักที เร็วเข้า เร็วเข้าสิ ต้องรีบแล้ว ค่ะ คุณหนูครับ